สวัสดีทุกคนเราชื่อเปเปียนะ ก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปดู One Day with me ว่า1วันช่วงใกล้สอบเราแบบทำอะไรบ้าง ก็ตอนนี้เป็นเวลา 7:27 ก็แบบเป็น 7:30แล้ว ก็ วันนี้ เราสอบ ในอีก2วัน ก็ตัวที่จะสอบก็คือว่า ก็ฮีคือ 25 สอบ hemato ก็คือเป็นเกี่ยวกับพวกระบบเลือดระบบอะไรต่างๆ แล้วก็พวกเม็ดเลือดการติดเชื้อในเลือด แล้วก็พวกดูแบบเม็ดเลือดว่าเม็ดเลือดแบบนี้คือเป็นโรคอะไร เป็นเลือดจาง เป็นทาลัสซีเมียอะไรก็จะต้องไปดูสไลด์ให้แบบดูออกเลยก็เดี๋ยวไปดูกันว่า1วันจะเป็นยังไง อันนี้ก็จะเป็นแบบเนื้อหาต่างๆที่เรียนในตารางสอนสำหรับบล็อกนี้ ก็พอแบบอ่านแล้วแล้วก็จะแบบขีดค่าทิ้ง แล้วก็ของที่เหลือสำหรับวันนี้ก็คือแบบครึ่งล่างแล้วก็แลบต่างๆ แบบเวลาอ่านเสร็จก็จะจดสรุปลงไปใน สมุดเลย จะได้รู้สึกชอบเขียนลงกระดาษมันมีความแบบ ช่วยให้จำได้มากขึ้น งั้นเดี๋ยวไปอ่านเลย วันนี้จะกินเป็นแพนเค้ก ก็ตอนนี้เราอาบน้ำเสร็จแล้ว ก็จะมา แต่งหน้าเพื่อออกไปข้างนอกกัน เดี๋ยวเจอกันตอนแต่งเสร็จแล้วเลยดีกว่า ไม่งั้นเดี๋ยวมันยาวเกิน เสร็จแล้ว และนี่ก็เป็นแบบ finish look ของเราในวันนี้แล้วก็จะ ออกไปคณะกันแต่ก่อนจะเข้าคณะก็จะไปวัดคิ้วก่อนเพราะว่าคิ้วมีความแบบ เริ่มที่จะ ขึ้นมาแล้ว ทุกคนคือ นัดไว้ 11 โมงใช่ปะ ตอนนี้ 11 โมง 10 นาทีแล้ว ยังไม่มีคนมาเปิดร้านและ ไม่มีพนักงานและไม่มีวี่แววที่จะได้ทำ แล้วต้องทำไงต่อ อ่ะ เสียใจอ่ะ อาจจะอดทำคิ้วนะจ๊ะวันนี้ เสียใจเสียความรู้สึกเวอร์ ก็เดี๋ยวเรามาหาข้าวกินที่ตึกมหานครระหว่าง รอร้านเปิดแล้วกันเพราะว่าถ้าไม่แวกวันนี้ก็ไม่รู้จะแวกวันไหนแล้วก็ โอเคเดี๋ยว รอดูว่าร้านจะเปิดให้เราไปทำได้ตอนกี่โมง เรา มาค่ะวันนี้เราก็มาอ่านหนังสือกันที่ ภูมิสิริมันเป็นแบบที่อ่านหนังสือของทุกคน เสียงแบบสวัสดีค่ะ นี่วันนี้ก็อยู่กับ
คนที่ง่วงที่สุด
ใช่ แล้วตอนนี้ก็มีเสียงสัญญาณไฟไหม้แบบตลอดเวลาเขาซ้อมหนีไฟกัน
อันนี้คือชีวิตจริง
ใช่ป่าวะ
อ๋อซ้อมโค้ดคืออะไรซ้อม
เมื่อกี้มีแบบซ้อมโค้ดนายแพทย์อัคคีภัย ตลกมาก ใช่ค่ะ
นี่ก็มาอ่านหนังสือกันนะคะแล้วก็อีก2
ใช่ค่ะ
วันสอบ
ไหนรีวิวบล็อก
บอก ฮีมาโตโลจี
ไหนสี่บล็อกนี้ชอบบล็อกไหน ที่สุดเอาเกลียดบล็อกไหนที่สุดดีกว่าสี่บล็อกนี้
ยากอะเอา
อ่ะชอบก็ได้ชอบ <laughs> ไม่ชอบ
ถ้าด้วย เนื้อหา
อืม
เออรู้สึกว่า skin ดีสุด
อ่ะก็ไม่ได้บอกว่า
ไม่
skin แบบยาก
ไม่แต่ว่าแบบคือหมายถึงว่ารู้สึกว่าแบบมันเกี่ยวกับโลกทางแบบผิวหนังอย่างเงี้ยมันก็แบบมันก็
อืมอืมอืม
relate ได้แต่ว่ารู้สึกว่ายากสุดก็คือ skin เหมือนกันก็เลยไม่ชอบตรงความยาก
จริง
ก็แบบ แต่ว่าบล็อกอื่นอะตอบไม่ได้เพราะว่าลืมหมดแล้ว
แต่ว่ารู้สึกว่าที่แบบดูแบบ ดูเยอะแยะคือแบบ hemato เพราะต้องสอบ spot ด้วยแล้วต้องสอบสองกองด้วย
เออ ใช่ ใช่ อืมก็คือมันสอบตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นเลยมา4 โมง
ใช่แล้วแบบได้อ่านแค่แบบ2
เออก็เลยยม
วันซึ่งแบบน้อยมาก
ใช่แล้วตอนนี้ก็คือเหลือตรึมแล้วก็นอนไป8 ชั่วโมงดูซีรีส์แล้วก็
เฮ้ยเมื่อคืนดูหนังเหมือนกัน
คิด ดูซีรีส์ไปชั่วโมงนึงวันนี้มีหน้าที่ดูอีก1 ชั่วโมง
ใช่เพราะฉันก็จะมาดูกันนะจ๊ะว่า
เรียนกี่โมง จะอ่านทันไหม ไม่คือต้องแบบถ่ายหน้าตอนนี้กับหน้าตอนสอบเสร็จ ตอนสอบเสร็จคือแบบ
จริง ขอเป็นแบบ3 day vlog ได้ไหมดูแบบ progress
ดู progress ของความยมอันนี้แบบไม่แต่งหน้ามา
<laughs> อ้อยหอ ไปบ๊ายบาย
มันได้ไม่เห็นหรอก
คอนซีลเลอร์ได้ผลไหม
นี่ชื่ออีอันนี้คืออะไร
ไหนไหนโชว์ผลคอนซีลเลอร์ดิ
คุณ
เดี๋ยวจะให้ชิม
ถ้าคุณมองผ่านๆคุณจะไม่เห็นใต้ตาดำเลย
ไอรี่
นี่คือบราเซล
ใช่เปล่าเจน
ไอ้
นี่มัน
เก่งอ่ะ
ใช่ป่ะเซลล์อ่ะ
คุณรู้ได้ยังไงเพราะว่าคุณอะ
เออรู้ได้ไง
อ่า
เห็นว่ามันเยอะมาก
ใช่เยอะมากๆตอบ
คุณไหนคุณคนไหน
blast cell นะคะ acute leukemia นะ
ๆอ้าวบรัสอ๋อ
blast cell acute
แล้ว แล้ว CLL จะเจออะไร
นอน CLL เจอ lympho แบบกลมๆอ่ะ lymphocyte
มึงดูบาสติดยังเอามา
จะพาทุกคนมาดู outfit ในวันนี้กัน รสชาติเข้มข้นมากเลยอ่ะ ทุกคนแล้วนี่คือแบบน้องที่เราแบบถือไปด้วยมาด้วยใช่ไหมแล้ววันนี้ก็ได้น้องมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งน้องแบบหน้าตาเหมือนกันเลยน้องแบบน่ารักมากก็ตอนนี้ก็มีน้องคุโรมิ2ตัวแหละน่ารักสุดๆก็เดี๋ยวเอาน้องๆมาปิดคลิปเลยเย้